ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแพทย์และการสาธารณสุขทำให้คนมีสุขภาพและพลานามัยที่ดีขึ้น อายุขัยเฉลี่ยสูงขึ้นกว่าในอดีต จำนวนผู้สูงอายุมีมากขึ้น และสภาพร่างกายที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามกฎทางธรรมชาติอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ฉะนั้นช่วงที่เข้าสู่วัยผู้สูงอายุควรมีการเตรียมตัว ยอมรับและปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ สังคมและสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีความสุข โดยต้องยอมรับว่าเมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุแล้วกำลังร่างกายและจิตใจย่อมเปลี่ยนแปลงไปในทางลดน้อยลง จึงต้องปรับตัวให้เข้ากับสังคมและหน้าที่ให้เหมาะสม พยายามรักษาสุขภาพให้แข็งแรง นายสุทธิพงษ์ดอกระกำ อาจารย์ประจำภาควิชาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสุพรรณบุรี คณะพยาบาลศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนกกล่าวว่า การดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกายและตรวจสุขภาพร่างกายอย่างสม่ำเสมอ เป็นการส่งเสริมสุขภาพ และป้องกันการเกิดโรคในกลุ่มที่ยังไม่มีโรคประจำตัว ควรส่งเสริมสุขภาพโดยการออกกำลังกาย การตรวจสุขภาพประจำปี และการได้รับวัคซีนอย่างสม่ำเสมอ ในกลุ่มที่มีโรคประจำตัวแล้ว อยากเน้นย้ำในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพทางกาย การไปตรวจตามนัดอย่างสม่ำเสมอ และดูแลสุขภาพเกี่ยวกับโรคประจำตัวนั้นๆ เพื่อไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนได้ โดยนำหลัก สามอ สามลดมาปรับใช้
อาจจะเอาหลัก สามอ สามลดไปปรับใช้ก็ได้ครับ อาหาร ออกกำลังกาย อารมณ์ ลดอ้วน ลดบุหรี่ ลดสุราครับ ทำจิตใจให้แจ่มใส สนใจบุคคลและสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้น ให้ความสำคัญในคำสอนทางศาสนามากขึ้นครับ ช่วยเหลือตนเองให้ได้มากที่สุด โดยคิดว่าตนเองมีความสามารถ อย่าท้อแท้ และพึ่งผู้อื่นให้น้อยที่สุดครับ การเตรียมตัวที่ดีและพร้อมจะทำให้ผู้สูงอายุมีความเชื่อมั่นในตนเองมากขึ้น สามารถอยู่ร่วมกับครอบครัวและสังคมได้อย่างมีความสุขครับ
เพราะความแก่ชราเป็นสิ่งที่ห้ามกันไม่ได้แม้จะมีเงินไปเสริมเติมแต่งแค่ไหนสุดท้ายก็ได้แค่ชะลอความเสื่อมของร่างกาย หากเป้าหมายปลายทางของชีวิตคือการอยากอยู่อย่างมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุที่สุขภาพแข็งแรง มีความมั่นคงทางการเงินตลอดจนมีลูกหลานห้อมล้อม ก็คงต้องกลับไปดูที่ต้นทางในวัยเด็ก และช่วงกลางทางในวัยทำงาน ว่าได้สั่งสมเตรียมตัวไว้อย่างไร สโรชงสงฆ์ สวทสุพรรณบุรี รายงานค่ะ